สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนีย์ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงข่าวดีกันนะคะ วันนี้นะคะธนาคารออมสินประกาศพักหนี้เงินต้นดอกเบี้ยอัตโนมัติ 3 เดือน เริ่ม 1 เมษายนนี้นะคะ ทางธนาคารออมสินนะคะ ได้ออกมาตรการช่วยเหลือมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุด ออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าสินเชื่อเป็นการเพิ่มเติมนะคะ ด้วยโครงการช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยธนาคารออมสินนะคะ จะดำเนินการพักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยให้โดยอัตโนมัตินะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้กับลูกค้าเงินกู้ทุกรายนะคะ ที่มีสถานะชำระปกติจนถึงที่มีหนี้ค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนนะคะ ณ วันที่ 31 มีนาคม 63 สำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเคหะที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 3 ล้าน และสินเชื่อ SME นะคะ ที่มีเงินต้นคงเหลือไม่เกิน 20 ล้าน ซึ่งจะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนถึง 30 มิถุนายน 2563 นี้นะคะ ก็นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะสำหรับสถาบันการเงินของธนาคารออมสินนะคะ ได้ออกมาประกาศช่วยเหลือลูกหนี้แล้วนะคะ ซึ่งธนาคารออมสินนะคะก็พักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยอัตโนมัติเลยนะคะ 3 เดือนนะคะ ช่วยลูกค้าฝ่าวิกฤตไวรัสโควิด -19 นะคะ โดยไม่ต้องแจ้งการเข้าร่วมหรือลงทะเบียนเลยนะคะ ขณะที่บัตรเครดิตและก็บัตรเงินสดนะคะ ลดอัตราจ่ายขั้นต่ำเหลือ 5% นะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ท่านใดที่เป็นลูกหนี้แล้วก็ลูกค้าของธนาคารออมสินนะคะ ไม่ต้องไปยื่นกู้ให้เหนื่อยเลยนะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ